เพื่อนๆทราบไหมครับว่า 50% ดินในเมืองไทยขาดธาตุสังกะสี การขาดธาตุสังกะสีนี้ส่งผลให้กับพืชที่จะขาดธาตุสังกะสีด้วยเช่นกัน ซึ่งก็จะทำให้ผู้บริโภคก็ขาดธาตุสังกะสีด้วย การเพิ่มปริมาณสังกะสีให้กับพืช ก็เท่ากับเพิ่มแร่ธาตุสังกะสีให้กับผู้บริโภคด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการแก้การขาดธาตุอาหารในคนด้วย พืชต้องการทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม เพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ หนึ่งในธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นต่อพืชก็คือสังกะสีหรือซิงค์ เพราะธาตุสังกะสีมีความจำเป็นต่อทุกๆระยะการเจริญเติบโตของพืช ถ้าได้รับไม่เพียงพอจะส่งผลต่อความผิดปกติภายในเซลล์ ผลผลิตลดลงถึงอาจจะไม่ผลิดอกออกผลเลย ต้นโทรม การขาดธาตุสังกะสีดูได้จากต้นเตี้ยแคระแกนใบเล็กเรียว ใบเหลืองเป็นแถบ ถ้าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นข้าวข้าวโพด ก็จะมีใบสีเหลืองตามความยาวของใบ กิ่งจะเริ่มตายจากยอดลงมา ติดผลน้อยขนาดผลเล็ก พืชเครียดจากสภาพสิ่งแวดล้อมได้ง่าย โดยปกติแล้วในดินจะมีแร่ธาตุสังกะสีประมาณ 10-300 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม หรือเฉลี่ย 64 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แต่พืชจะดึงมาใช้งานได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าพืชจะมีการเจริญเติบโต ให้ผลผลิตสูง จึงต้องให้สังกะสีกับพืช เพื่อสร้างโปรตีนและเร่งกิจกรรมของเอนไซม์ที่สำคัญสำคัญหลายประการคือ ช่วยให้ต้นกล้าแข็งแรง ช่วยลดความเครียดจากสภาพสิ่งแวดล้อม เช่นร้อนจัดหนาวจัดหรือฝนตกชุกเกินไป ช่วยให้ข้อปล้องยืดตัวได้ดี จึงทำให้เจริญเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอ ช่วยสร้างเกสรเพศผู้ในดอก ช่วยให้รากพืชดูดน้ำได้ดี ลดผลกระทบจากความเค็มของดินในช่วงอุณหภูมิสูง เร่งการพัฒนาระบบราก เร่งการเสริมสร้างการเกิดเมล็ด ช่วยให้ผลแก่สุกได้อย่างสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มคุณภาพและปริมาณของผลผลิต ในการปลูกพืชควรจะเสริมธาตุอาหารสังกะสีหรือซิงค์ให้กับพืชด้วย แต่การใช้งานควรเลือกดูขบวนการผลิตของสังกะสีด้วยว่ามาจากลิแกนธรรมชาติหรือเปล่า เพราะลิแกนธรรมชาติจะช่วยให้พืชนำธาตุสังกะสีไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าไม่มีลิแกนสังกะสีก็จะตกตะกอนพืชจะนำไปใช้งานได้น้อย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป